สวัสดีครับท่านผู้ชม แรงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับเข้าครัว ทำกับข้าวเหมือนเดิมเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ นะแกงปลานิลแซ่บๆใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป นะ แล้วก็มีมะขามเปียกสักเล็กน้อย แก้คาวเนาะท่านผู้ชมเนาะแก้คาวแก้คาว แก้คาว เอาใส่ไปเลยมันเบิดละ ใส่ไปเลย แก้คาวแก้คาว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกเล็กน้อยนะ แกงแซ่บๆเลยดิท่านผู้ชม ใส่ผักอีตู้นะใส่ผักอีตู้แซ่บๆมะเพ็ดเราก็ใส่เป็นหน่วยเลยมะเพ็ดนี่แซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ แซ่บคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ ทอดเลยลูก ปลานิลแซ่บๆ ใส่มะบวบนะ แกงปลานิลใส่มะบวบแซ่บๆโอ้โอ้โทษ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 ไฟไหม้แล้วนะลูกพริกแม่พริกแล้วแม่
ปิดไปก่อน
ไฟไหม้แล้วปิดไว้ก่อนไฟไหม้แล้ว พริกเลย
ไม่พี่ไม่พลิก สุกก็คือ
แซ่บ ตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก๊าพี่น้องมื้อนี้นะ นี่แกงปลานิลสดๆนะ แซ่บๆ ปลานิลสดๆมาจากตลาดครัวเลยครัวมาเรียบร้อยเลยนะ เอ๊ะ คุณตาวิถีไทย
กี่ชุดแล้ว ฮะ ให้เขาดูเสื้อ แล้วก็ไปหาอาบน้ำเลย
คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก๊ามื้อนี้ นี่
แกงใส่หยัง
ข้าวเบื่อ นี่ใส่ข้าวเบื่อนี่ท่านผู้ชมนี่ ข้าวเบื่อแบบบ้านๆเฮานี่พ่อแม่พาเฮ็ดกินตะกี้เนาะตำข้าวเหนียวเฮานี่แหละแต่เป็นข้าวม่า มันเป็นข้าวม่าแซ่บๆนี่ แซ่บๆตำข้าวเบื่อแกงใส่ข้าวเบื่อไปง่ายๆไป แซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
ลูกโตไวแท้
แซ่บเก้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนี่ ผักกาดขาวอีกได้ท่านผู้ชมเอ้ย แม่นมีแต่ผักไอ้นั่นได้ใส่ผักกาดขาวพร้อมผักกาดขาว แซ่บๆผักกาดขาวนะ คุณตาวิถีไทยแกงปลานิลใส่ผักกาดขาวใส่บวบ มันช่างเลิศรสดีแท้เพิ่นว่าเลิศรสได้ท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆนะ แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ
อาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับ ท่านผู้ชมแซ่บๆนะ นี่ สำหรับเครื่องปรุงเฮาก็คือเก้าเครื่องปรุงเฮาเนาะปลาแดก ปลาร้านี่แซ่บๆนะ แล้วก็มีนี่ อายุโมโตะ แซ่บๆแล้วก็มี รสดี มีสามอย่างนี่แหละนี่มีรสดีแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะ ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อย แซ่บๆคือเก๊ามือนี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่ให้มันเดือดๆเขาจังใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะมันเดือดๆใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังแล้วก็ ตักมานี่ คุณตาวิถีไทย
แกงเมื่อเช้าของคุณ
แซ่บๆคือเก๊า นี่ไข่เรา นี่ปิดท้ายรายการด้วยผักอีตู้ได้นี่ผักอีตู้แซ่บๆนะ ผักอีตู้ อย่าวิ่งอย่าวิ่งไหนใครวิ่ง มันจะลื่นหกล้มหัวแตกในนี้นะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ถึงไหมเปิดถึงไหมหมุนไป มันหมุนแล้วแหละหมุนแล้วหมุนแล้วเปิดเลยลูกเปิดเลย มันหมุนแล้วเอาเลย แซ่บคือเกาพี่น้องมือนี่นะ นี่คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เดี๋ยวคุณตาสิใส่ปลาแดกเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันสุกแล้วแหละเนื้อปลาเนื้อปูเฮานี่ เนื้อปูเนื้อปลาเฮานี่สุกแล้ว มักบวบก็สุกนี่มักบวบก็สุกบวบสุก เน้นๆลงไปเนาะท่านผู้ชมเนาะให้มันสุกๆเจือๆทั้งผักทั้งป่าว่าง่ายๆไป ปลาแดกใส่จัก2 ช้อน2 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 ช้อน เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้รสดีเข้าไปจักน้อยนะ รสดีรสดี รสดี แซ่บๆพอ เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไปผงนัวจักน้อยนะ ผงนัวผงนัว เสร็จแล้วก็ชิมเบิ่งสะก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะซิมสะก่อน ซิมสะก่อนซิมสะก่อน ว่ามันรสชาติมันไปถึงใดแล้วเนาะ ขออนุญาตชิมเบิ่งกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สีสันคืออยากได้การแล้วนี่เบิ่งนู้นนี่เบิ่งนู้นนี่น้ำมันนัวขนาดนี้นี่ ต้องเติมสีสันอันนี้เข้าไปแน่จักน้อย มีเกลือสักเล็กน้อย เกลือสักน้อยนะ ใส่เกลือจักน้อย บัดนี้ก็ตัวนี้บัดนี้ บัดนี้ก็ไข่มดแดงบัดนี้ไข่มดแดง อาหารสูงได้ไข่มดแดงนี่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ เห็นบอกไข่มดแดงแซ่บๆโรยเข้าไปไข่มดแดงโรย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 นี่นี่นี่ ไข่มดแดงโรยเข้าไป แกงปลาต้องใส่ไข่มดแดงนะท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆนี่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  เอาคุใส่คุใส่นี่ ไข่มดแดงนะ เสร็จแล้วกับผักอีตู้ผักอีตู้นะผักอีตู้นี่ นี่นี่แซ่บๆผักอีตู้นะ นี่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  ผักอีตู้แซ่บๆ เอาบาทนี่ พอแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะปิดไฟปึ๊บนั่น บาทนี้มาไฮไลท์ของงานก็คืออยู่นี่นะบาทนี้ท่านผู้ชมไหม ไฮไลท์ของงาน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไฮไลท์ของงานก็คืออยู่นี่ นะ ไฮไลท์ของงานอยู่นี่ท่านผู้ชม มะขามได้นี่อย่าว่าเป็นแนวอื่นนะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เอามะขามออก ขามออกมะขามออก
เอา
แซ่บๆคือเก๊าท่านผู้ชมเอ้ยนี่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  โอ้มีไข่มดแดงนี่ นี่นี่นี่เอามามามากินแกงปลา ใส่ไข่มดแดงท่านผู้ชม แซ่บๆคือเก๊ามือนี่